ใส่ลวดกันจ้า ประมาณนี้นะคะ ก็คือเอาลวดตัดยาวแบบนี้เลย แล้วก็เสียบทะลุจากฝั่งนี้มาฝั่งนี้ โดยมิมจะนับจากเอวมานะคะ ประมาณห้าช่อง ห้าหรือหกช่องก็ได้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก อืม ก็เสียบไปอย่างนี้เลย แล้วก็พับปลายนิดนึง พับปลาย พับปลายทั้งสองข้างนะคะ แล้วก็ <coughs> แบบนี้แล้วใช่ไหม เอาแขนมาใส่ ใช้ลวดประมาณหนึ่งถึงหนึ่งจุดห้ามิลนะคะ อันนี้เล็กเกิน มันก็จะอ่อน แบบนี้แล้วเราก็เย็บ เย็บโดยมันจะเย็บแค่ช่อง ช่องนี้ติดกัน หนึ่ง สอง สาม สี่ นะคะ แล้วตรงนี้ก็เอากาวแปะทั้งสองข้าง